มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนพาเขาโขกเขาปลาเลยเด้อจ้ามีหยังแต่ท้องเขามาเลย มาเลยพี่น้อง อ้านี่ เขามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า
มันละพี่น้องมัน
นี่ สวัสดีค่ะสวัสดีอีกครั้ง สวัสดีกับสวัสดีเร็ว เปิดคลิปเปิดไม่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีตาทองพอไง ก็เลยเผาแน่จักน้อยไปเพิ่งเขามาหาคือกัน เมื่อกี้เพิ่งก็ได้โอ้ออกไปเต็มกระตาเลยพี่น้อง เกือบเต็มกระตาเอหลีเลย อ่าไปเข้ามาแล้ว ลุยเลยพี่น้อง ลุยในตาทองเลย ไป เปลี่ยนกระตาใหม่ พูดถือกระตา กระตามายังไง สิได้เต็มกระตาคือเขาบ่น้อ <laughs> วันนี้ยายมาได้มาเด้อจ้า ให้ยายพัก เพราะว่ายายจะไปหาหมอแล้ว วันที่สิบสามเพิ่นไปอีก หมอนัดอีกเทื่อนึง อาสิป้ายเดือนเพิ่นสิได้พาเนี่ยจ้าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ฝาก เป็นกำลังใจเพิ่นแน่ ไปลุยพี่น้องหาเห็ด หาเห็ดต่อเลยพี่น้อง เห็ดหยังพี่น้องเห็ดเบื่อโอ้เห็ดเบื่อ พูนตาทองพ่ออยู่ทั้งผุนเอื่นนะ เดี๋ยวกำลังยางไป ไปพี่น้อง ฮะ พอแล้วพอแล้ว ดอกไงเลยนะ ป้าดนี่ตาทองมาดอกไงเลยไห้ อืม ป้าดนี่ดอกไงเลย ป้าด
ดูพี่น้องดู มัน
อือสุดยอดเลยวะ
งามดิ
ตาทองเก็บแล้ว
เก็บเลยเด้อพี่น้อง งามดิ
ดอกไงอ่ะ
เฮ้ย
ป้าด ตาทองพ่นนั่นหาอย่าง พ่นทางพุ่น
ยางมันนี่
บ่อืม
ยางจะไปสิ
ไปลุยต่อ เห็นขาวๆวันนี้พี่น้อง มันเฮ็ดมันนี่ งานอยู่นะ นี่ ลูกสาวมาแล้ว นี่ ดอกงามๆเลย มันพี่พี่น้อง เขามากลนมัน เป็นหลุมเต็มเลยคุณนี่ห้อยกล ทั้งคุณก็มี ขนาดโอ้เขามาแต่เสาเนาะ พี่น้องนี่เห็นนะ อาด โอ้ยนี่เลยพี่น้อง เอามากลนมันแต่เสา โอ้ย ห้อยกลนพี่น้อง นี่ อืม ห้อยกลนเท่ากับพอเฮ็ด นี่ พี่น้อง หาเด็ดข้าว เฮ็ดกับแป้ง ดอกงามๆ ฮะ ตะทองมาพอดอกหนึ่งดอกสองอ่ะ
นี่ดอกสองนะครับตา
อืมดอกสองในกระตา
พอดอกสาม
อืม ไปตะทองนางเฝ้าล่ะ
นั่งหาหาเลยแหละ
โอ้ย พี่น้อง
งามๆเลย
ดอกงามๆเลย ป๊าด
สวยๆเลยพี่น้อง เห็นว่าพี่น้องโอ้ยดอกเห็ดพี่น้องงามๆขนาดเลย
แม่นอ้าวดี
อืมตั้งนี่ก็ได้มาก
ไหนก็ตาใหม่อ๋อทองเขากลนมันเต็มเลยพอ ตาทอง ว่าเขากลนมัน นี่ พอเนี่ยเขากลนมัน เขากลนห้อยกลนมันหลายหลายแม่ตาทอง หุ่นเต็มเลยเหีย โอ้ไปเฮาก็หาเฮ็ดเฮา ไปเลยพี่น้องลุย พออีกแล้ว นี่ นี่ ฮะ จ้าหือ นี่ตาทองก็พออีกแล้วไปพาตาทอง พี่น้องนี่ดิ ผัดสิเห็นกับบ่อยากพี่น้อง อ๋อ โอ้ยดอกนี่ ดอกใหญ่
อีหลีพี่น้อง
อ่าใหญ่ใหญ่ตาทองเก็บ
เก็บแล้วด้วยพี่น้องด้วย
ขาดสิเห็นบ่อยาก เอ้ย
แต่คืออยู่เนาะพี่น้องตั้งอยู่คู่ๆอยู่
แม่นต้นเธออยู่ อ้าวนี่ก็เห็น
อืมนี่ก็ได้
อย่างอ่ะ ไปลุยต่อ พี่น้องขาวๆแม่นมานี่ นี่มาแล้วพี่น้อง โอ้ยโอ้ยนี่ เออ มันมารัวๆเลยจ้าวันนี้ ท้องพออีกแล้ว
ขาวดินขาวดิน
ขาวดิน
ขาวดินพี่น้อง งามเลย
เก็บ
ขาวดิน
อืมตาทอง
อืม อีกโอ้มีแต่ดอกงามๆเลยพี่น้องมันนี่
อืม
ขาวจั่วเลย
รัวๆเลยยังไง
โมแมน
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดเมาพี่น้อง
โอ้เฮ็ดหมอ ลูกสาวว่าสิไปเขาห้องน้ำตะทอง โอ้ย
เฮ็ดอะไรเนี่ยครับลา
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดยาก
ว่าเออ
นี่พี่น้องอู้ดอกงามๆเลย
ดอกงามๆเลยเบิด อืมเฮ็ดพอเฮ็ดอีกแล้วพี่น้องโอ้ ลูกสาวว่าสิมาเขาห้องน้ำเบิดดอกนี่ ท้องท้องพออีกแล้ว
ดอกดอกนึงอีก
เด้อ
ดอกนี่คือดอกงามๆเลย
นี่ดอกงามๆเลย
เด้อครับเด้อครับดอก
เด้อครับพี่น้อง ไปหาต่อพี่น้องอุ้ยต่อ เดี๋ยวพ่อปนพ่อแกงก็เอา น้องกระทอง
ขอให้เขาดี
ดอกงามค่ะ ดอกงามอีหลี
นี่แต่ดอกงาม
ไป พอ <laughs> ตะทอง เลือแน่ <laughs> ก็เอิ้นยังนี่ เลือดในเลือดในการดอกหาย มาบ่ทันเพิ่นโอ้ พ่ออีกแล้วตอน โอ้พี่น้องไล่หูไล่ตาขอถูกขออภัยเด้อตะทองพออีกแล้ว อ๋ออุ้ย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  ไห้ตะทองเหรอ
ๆ
ตุ่มตุ่มเปิด
อีก แม่นเอาใส่อีกแม่นอนไหนนี่ กลางกันอ่ะ
โอ้ยนี่เนาะ โอ้ยตุ่มตุ่มนี่นี่พี่น้อง ตะทองเห็นเสย อ่ะ ไปให้ตะทองกำลังพอ เออเออ
ตุ้มนี่ง่ายเจ๊พี่น้อง
นี่
ตุ่ม
ตุ่มใหญ่เติบเลยเอา เก็บ
งามๆเลยพี่น้อง
นั่น เอา
โอ้ยได้สาม สาม
นี่พี่น้อง พออีกแล้วรัวๆเลย นี่ อีกดอกนึงอยู่ทั้งพี่พี่น้อง นี่ อืมเออ อืม เอ้ยลุยต่อ ตาทอง มาเด้อ กลับยัง อวยแล้วไปพี่น้องอวยแล้ว กำลังออกเห็ดลินจือที่ย่าเก็บ เนาะ กำลังออกเลย มันเป็นอย่างสีนี้เองนะพี่น้องเนาะ แม่นพี่น้อง เห็ดลินจือ นี่พี่น้องเห็ดถอบแป้งอีกแล้ว นี่ ดอกงามๆเลย หมองเขากลนมันลึก ผู้ ดูไปหอดฝุ่นพี่น้องป๊อดเบิ่งทีละ ชีวิตเราพี่น้องเนาะเขาก็ทำมาหากินคือกัน ต่างคนต่างทำมาหากินพูดเบิ่งทีละพี่น้องพุ่น งานหมดเลยพี่น้อง เขาก็หาคือเฮาเลยนะจ๊ะเนาะ มานไผมานมัน พออีกละไปลุยพี่น้อง
บ้านเฮาเขาเอิ้น
เขาเอิ้นเห็ดอะไรนะ
เฮ็ดน้ำหมากแดง
ป๊าดดอกงามๆเลย
นี่พี่น้องเฮ็ดน้ำหมากแดงขาขาว
เออ อ่า
อืม นี่พี่น้อง
อ่า จะต้อง
อืม
นี่
เป็นดอกงามๆ
นี่ดอกงามๆเลย เห็นอยู่ดอกไงเปิดผ้าม่านกัง อุ้ยนี่นี่เปิดผ้าม่านกังป๊าดดอกไง
ดอกนี้พี่น้อง
ป๊าด
ดอกนี้พี่น้องดู
ป๊าด
อีเหล่เลย
อีเหล่เลยไม่ออกดอกใหญ่แห้ง ป๊าดเกือบมาบ่ทัน ป๊าดผุน
ทันเลยพี่น้อง
ตะทองเนี่ยยังมานำ
อู้ดอกดอกบักสีพวนพี่น้อง้
อุ ย
เก็บมาบักยางไก่
ไป เออ ไปเก็บบ่เอิญ
อื่น บ่อื่น
ลูกสาวไปเก็บ
บ่ได้อื่น
เออ
อยู่ใกล้กันพี่น้อง
แม่นไป
ตาก็ขึ้นสูงนำ ขาดลงมาอื่น
เอามามาถึงปะสิพากลับเฮือนตะทองมาหาอีกจังหน่อย ว่าไปเมื่อย ตะทองเมื่อยก็พัก กลับบ้านเรา ได้พ่อแกล้งอยู่มั้ง แกล้งหนึ่งแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ยตาทองกำลังหาอยู่ ส่วนตาทองกลับล่ะ โอ้เสียงนกบรรยากาศพี่น้อง
ใส่บักบรวบ
แกงใส่บกบวบเพิ่นมาแมน แต่แกงใส่บกบวบมันหวาน หวานแซ่บแซ่บ สดน้ำฮ้อนๆมื้อนั้นก็ป่นละแซ่บแซ่บ ตากับยายเพิ่นป่นไว้เพิ่นตักไว้ให้อยู่ มาซิมอุ้ยเจียวกับผักแวน แซ่บอีหลีพี่น้อง
ไปพี่น้อง โค้งเตาขึ้นบ้านเหรอ
ยังก็
โง่โค้งเตาขึ้นบ้าน
มา น้องในหลายอย่างอยู่เด้อ โอ้ยเดี๋ยวพ่อแกงเลยเนี่ยแกงใส่บักบวบนี่เดี๋ยวกระตาไม้มีแต่ดอกใหญ่ๆมาพี่พวน
นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง
ก็สิขอจบคลิปเด้อจ้ามาหาเลาะหาเห็ด ได้พอกินพอแกงอยู่นะจ้าเนาะ จึงได้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายดูดีเสมอมาจึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของยายจาไมกาด้วยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายจูจู
ไปแล้วพี่น้อง
จึงได้ก็ฝากติดตามยายในเด้อสองเถ่าบายถ้าลูกสาวคนนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ